สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ กราบสวัสดีไปยังแฟนเพจครับบ่าวรถไถเงินล้านครับผม เอา คลิปนี้พามาเบิ่งครับ จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี ครับ สามสูบ สองพันเก้าร้อย ซีซีครับ สี่สิบแรงม้า โอ้ โอ้ยม้วนดินดีเถอะวะ อุปกรณ์ครับ ตัวนี้เป็น ใบมีดหน้าซ่าครับ น่าจะเป็นเมตรแปด แล้วก็ผานหลัง ผานห้า ซี เอ็ม ที ใบยี่สิบสี่นิ้วครับ ยางหนาเป็น แปดขีดสิบแปดครับ ยางหลังนี่เป็น สิบสาม จุดหก ขีดยี่สิบแปด โอ้โห นี่ละใบมีดหน้าซาครับผม เป็นใบมีดที่บ่มีทองครับ แบบว่ามันบ่มีหม่ององปุ่งนะ ถ้าเทียบ ส่งกันแล้วก็สิเป็นเหมือนใบมีด แอล สี่สิบ ของค่าย kubota ครับ โอ้ ดันเกียร์ใดคูบา โอ้คันนี้มีเทอร์โบนะครับ ปกติแล้วเดิมๆจะไม่มีเทอร์โบนะ ส่วนระบบเกียร์ยังบ่ทันจักนะครับ บ่รู้ว่าเขาทำงานเกียร์หยังผมก็บ่ได้สอบถามเหมือนกันครับผม เอ สาม เป็นสันบ่ เพราะว่า เกียร์ของจอห์นเดียร์ถ้าผม จำข้อมูลบ่ผิดนะสิเป็นเกียร์คนละชิปครับ แปดคูณสี่หรือเปล่า โอ้โห โอ้ น้ำหนักตัวดีมาก เบิ่งการม้วนดินมากครับใบมีดนี่ใสวิ่งๆเลยนะ สี่สิบดีกรี ห้าศูนย์สี่ศูนย์เขาเบิ่งตัวหลังมัน ใส่ก็ โกงเด้โกง <laughs> รถโกง โกงแรงมานะ โอ้ยพูล่ะหอบดินมาไหม กะ โอ้ยตัวเลขแรงมานี่ โอ้ขนาดยกล้อเด้ปลดออกเลยล้อหน้านี่พอได้ใส่ดอกมันแห้งหลาย โอ้สุดยอด แรงแรงแรง โอ้ยนี่ แรงบิดสูงในรอบต่ำเขาเอิ้น เรื่องน้ำมันก็กินอยู่ครับแต่ว่าเขาว่ามันบ่กินหลายว่าซั่น บ่ค่อยได้เหยียบคันเร่ง ฮะ เหยียบโยมแต่ว่ามันบ่ค่อยได้เหยียบดนๆยังเหยียบเทื่อนึงครับคันเร่งนี่ <laughs> เคยลองอยู่เทื่อนึงครับผมปล่อยคาดออกคันเร่งบ่ได้เหยียบเลยมันไปเองมัน หยุมไปเลยนี่ โอ้โหน้ำหนักโตดีเบิ่งหยุมดินมาเดียว โอ้ โอ้สุดยอดครับ ยอมรับเลย คักคัก ใส่ใบมีดเมตรเก่านี่ก็ได้อยู่นี่ โอ้ยพุ่นล่ะ โอ้จิโย โอ้บ่ธรรมดาครับ หันมาวันบักม่วงแพนเนาะ อ้าวเปลี่ยนเกียร์ครับ เพราะงั้นมันใส่เกียร์เกียร์ บี บ่ บัดนี้เพิ่นดัน A น่าสิเป็น เอ สาม หรือเปล่าเบิ่งขั้นเกียร์ก่อนเบิ่งก็บ่จักดอกผมก็บ่เคยขับ เคยขับแต่ลองๆเบิ่งซื่อๆนะ เมื่อดันเกียร์เก่า บ่จักคือกันครับ ผมเคยขับอยู่จักโอ้ยอย่างกี่แรกก็จัก สามสิบ นาทีแล้วผมก็บ่จักเกียร์คือกัน บ่คุ้นนะ หรือว่า สี่สิบ กับ ห้าสิบ เกียร์มันคนละแบบบ่ครับ ผมเคยขับ ห้าสิบ ดี คือจังบ่ได้อยู่ออกทั้งข้างนะ โอ้แต่ว่า จาบของเขาอยู่ครับ โอ้บ่มีฟรี ปาดโถ กระแทกไปเลยโอ้หาให้คือกัน โอ้รอบเครื่องนี่ พันหน่อยๆทนเดนี่ สุดยอดของเขาครับ แน่นอนบ่ธรรมดาครับ ค่ายนี่ก็ถือว่าโอ้ เอา หยุมเข้าไปคู่บา ผานดาก ซี เอ็ม ที เขาโพกอยู่อยู่ห้องไม้พุ่น ฮะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ลาพี่น้องไปซ้ำนี้สักก่อนนะครับผม สวัสดีครับ